เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เส้นทางมหาเปรียญววุฒิไกรจะนำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในการเดินรับปิ่นโต ในขณะที่อยู่วัดไทยไบรตันประเทศอังกฤษเนาะวันนี้เป็นวันอังคารนะมาที่ร้านวิกไทยนะ
ปูเรนตุ สังกัปปา
วิ
จันโทระ
กเอ็นเนาะไม่ใช่วิกไทยเนาะวันนี้ว่าจะมาเจอโยมหน่อยแต่ไม่เจอก็เจอเจ้าหน้าที่เนาะก็วันหลังค่อยมาใหม่ก็คือวันนี้นะก็เลื่อนมาอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ว่าเดินไปเดินไปนี่คือร้านวิกไทยนะแล้วก็เดินไปแล้วข้ามอ้าวมัวแต่พูดนะไฟเขียวแล้วเราก็เดินปึ๊บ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 ข้ามอันนี้ก็เป็นเมืองโฮปประเทศอังกฤษเนาะมาถึงแล้วนี่ก็คือไทยวิกเอ็นเนาะแล้วเดอะวิกเอ็นนะไม่ใช่ไทยวิกเอ็นเนาะแล้วก็เดินผ่าเข้าไปตรงนี้ก็เป็นวงร้านบาร์ร้านผับของเขาแหละในช่วงกลางคืนเขาจะแต่ว่าร้านอาหารนี่ก็จะมาอยู่ชั้นบน
สัพพีติ
เป็นการเสิร์ฟอาหารวันนี้วันอังคารอีกอาทิตย์หนึ่งเราเข้ามาแล้วก็ say hello good morning นะแต่ว่ามันเป็น good night เนาะไม่ใช่อันนี้เป็น good afternoon ช่วงเย็นนะช่วงบ่ายเนาะแต่ว่าเราก็มารับบิณฑบาตเพื่อจะไปฉันต่อในวันต่อมานี่ก็มาเจอแล้ววันนี้เจอหน้ากันทุกวันอังคารนะสำหรับโยมหน่อยมาแล้วก็น้อมประเคนภัตตาหารแบบนี้แหละถ้ามีบาตรก็จะมารับอยู่แต่ว่าเมืองนี้เขาไม่มีบิณฑบาตเนาะเราก็ถือว่ารับปิ่นโตจากนั้นก็กรวดน้ำรับพรนะโยมก็ไม่มีโอกาสได้ไปวัดนานๆครั้งทีนะก็เลยพาเสิร์ฟอาสาเดี๋ยวเดินบิณฑบาตแล้วกันมารับปิ่นโตทุกวันอังคารนะตามเจตนารมณ์ด้วยเนาะก็เสร็จสิ้นนะก็เก็บภาพบรรยากาศโอ้สวยงามทีเดียวนะเพราะว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเหลืออีกอาทิตย์นึงก็จะกลับประเทศไทยแล้วเนาะขอเก็บภาพเป็นความทรงจำหน่อยนะก็บ๊ายบายนะวันนี้โยมตายมาเป็นเพื่อนด้วยก็คือถ่ายคลิปให้นี่แหละจากนั้นก็เดินลงมาเหมือนเดิมเราก็เดินเร็วเร็วเร็วมากเร็วเร็วเร็วปึ๊บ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 นะเนื่องจากว่าเราต้องรีบไปร้านต่อไปเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่ทำให้เห็นว่าเรามารับที่ร้าน ของโยมหน่อยเนาะก็เจอกันในวันต่อมานะในขณะที่เจอกันเราก็พาชมของเมืองโฮปหรือว่าเมืองไบรตันอยู่ใกล้ๆกันเนาะซึ่งเราจะเห็นภาพบรรยากาศสวยงามโดยเห็นทะเลด้วยเห็นโบสถ์ด้วยเห็นโบสถ์ของอิสลามเนาะ จากนั้นก็มาถึงร้านที่2ก็คือร้านยูนิคไทยนะป้าปวยกับลุงพงษ์นะอันนี้เป็นภาพที่นำเสนอมาก่อนหน้านั้นก็คือโยม ท่านก็นิมนต์พระสงฆ์มาฉันนะอันนี้ก็คือ โยมอังคณาเนาะ วัดป่าจิตวิเวกประเทศอังกฤษเราก็เหมือนกันนะก็บางทีก็มีโอกาสมาฉันภัตตาหารเพลเพราะว่าร้านของโยมเนี่ยเป็นร้านไทยมีของอุปโภคบริโภคนะของใช้ของอะไรก็เป็นของไทยนะเพราะท่านเป็นคนส่งมาจากประเทศไทยชื่อว่าร้านยูนิคไทยนะ ทุกอย่างเลย จากนั้นก็เดินกลับเนาะแล้วก็ในขณะที่เดินกลับก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละนำเสนอเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นภาพของเมืองเขาโอ้นี่มาเจอเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่วันฮาโลวีนหรือเปล่าอุ๊ยแอบเห็นมาม่าด้วยมาม่าอันนี้เป็นร้านอินเดียเนาะ มีแต่อาหารอินเดียแหละแล้วก็มาชมเหมือนเดิมแหละโอ้ยพาชมเมืองโฮปนะเราก็นึกถึงภาพบรรยากาศที่ว่าเป็นเมืองบรรยากาศของอังกฤษเมืองเก่าเมืองโบราณเนาะทรงรูปลงตกตึกอะไรสวยงามเนี่ยให้เห็นภาพเพราะว่าเราเดินเมือง brighton-Hove ทุกวันนะอังคารพุธพฤหัสนะเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาร้านป้าปวยลุงพงษ์เนาะเป็นเจ้าภาพภัตตาหารทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ซึ่งอาตมาก็เดินรับทุกวันนะแล้วก็ร้านที่2ก็คือร้านยมหน่อยเนาะนะเมื่อก่อนหน้านั้นก็ทุกวันอังคารอันนี้ก็ร้านกนกไทยหรือยมนกเนาะก็ทุกวันพฤหัสนะพร้อมครอบครัวแล้วก็พนักงานอันนี้ลูกชายท่านเนาะ เนี่ยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำเสนอในช่วงขณะที่รับบิณฑบาตก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ติดตามรับชมเจริญพร